เบิ่ง แบบเด้งมากอะ ดูสิ หืม บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่จ้า มาเรามาราดน้ำซอสกันเลย โอ้ โห ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ได้โมจิหยดน้ำ กินบลูเบอร์รี่จ้า อากาศร้อนๆแบบนี้มากินโมจิหยดน้ำด้วยกันจ้า มาจ้า วันนี้ได้มาสี่ชิ้นนะจ๊ะ อันนี้ลองแกะเบิ่งแล้ว อุ้ยนั่นเฮีย มาจ้ะ เขาจะมี มีนมมาให้นำนะจ๊ะ บู เห็นปะ นี่น่ากินมากอ่ะ
แกะ
โอ้ยแกะ ลูกสาวคอย อืม สีสวยมาก นี่เดี๋ยวแม่ให้ อ่ะ อ่ะ อันนี้อ่ะ อ่ะชิมดูชิมดู มาจ้ะ หอมอ่ะ อืม
แม่แม่
อร่อย บุ๊บ อืม ดูสิลูก โอ้ น่ากินมาก สีสวยอ่ะ อืม เดี๋ยวเราจะราดน้ำทีหลังนะจ๊ะ ลูกสาวแม่ โอ้ย ฝั่งนี้แกะง่ายมาก โอ้ น่ากินมาก อุ๊ย มันก็จะเละหมดสิลูก ว้าว ไม่เอานะ ไม่พอแล้วลูก ลูกจ๋า โอ้จ้าจ้าจ้า หืม เบิ่ง แบบเด้งมากอ่ะ ดูสิ หืม บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่จ้า มาเรามาราดน้ำซอสกันเลย โอ้ โห ว้าว น่ากินมาก อ่ะน่ากินมากเลย
เลย
อืม สดชื่นมาก อืม
เ
มาจ้ะ หนึ่ง
เจเจ
จ๋าลูกจ๋า เอาอันเดียวพอลูก
เจ
มา มา มันอาจจะเลอะหน่อยนึงเนาะจ้ะ อืม อร่อยมาก
อืมเอเอ เจ อืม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 
อืม อร่อยมากเลยค่ะลูกมาเดี๋ยวแม่เอาให้มา
ไม่
อ่ะแม่เอาให้ แม่เอาให้
ไม่
แม่เอาให้จ้า
จ้า
จ้า โอ้ย ล้างมือมาแล้วด้วยจ้า อืม อร่อยมากอ่ะ สีสัน สวยมาก อร่อย
จ้า